สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bank สาย Chill กันอีกครั้งหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กันที่หน้าตึกแดงจตุจักรนะครับทุกคนโดยวันนี้นะครับที่ผมมาเนี่ยจะเป็นวันอาทิตย์ที่ 10 กันยายนนะครับเป็นช่วงเย็นนะฮะโดยในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาสำรวจกันนะครับว่าด้านหน้าตึกแดงณปัจจุบันเป็นไงกันบ้างนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรารับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ ป่ากัน โดยที่ตึกแดงนี้นะครับก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ ผมได้ยินมาว่ามีขายของเป็นของมือสองนะครับแต่ว่าจะเป็นมือสองที่แบบค่อนข้างเก่านะทุกคน อันนี้นะ ก็ผมจะบอกว่าผมก็ไม่ได้มาที่นานแล้วนะครับ นานถามว่านานแค่ไหนก็อย่างน้อยประมาณ6 ปีขึ้นนะทุกคนคือผมไม่ได้มาที่นานมากนะครับก็เลยไม่รู้ว่าที่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะว่า เราจะมีอะไรกันบ้างนะครับที่เรามารับชมกันนะ เรามานะครับเฮ้ย เดี๋ยวนะ ป้ายนิ้วขายได้ด้วยเหรออันนี้เป็นป้ายที่เขาเสียบบนข้างรถไฟนะครับรปทนะนี่นะ แล้วก็อันนี้เป็น ตู้โทรศัพท์นะครับ ตู้กดโทรศัพท์สมัยก่อนนะ ปัจจุบันนี้คือหายากมากแล้วนะครับคือไม่ค่อยเจอนะ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่เขาจะมีขายกันนะแต่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นของ เก่าของโบราณนะครับยุคก่อนนะเหมาะสำหรับไปสับประดับบ้านนะทุกคน นี่นะอันนี้เป็นของ TOT นะครับโอ้เฮ้ย ของเก่ามากเลยอ่ะ นี่ครับสุดคลาสสิกเลยนะเป็นออกแนวแบบวินเทจเรโทรนะครับทุกคน นี่นะ มีกระบอกนี่ด้วยกระบอกเก็บตังค์ โอ้โห นี่นะครับ นี่แค่ร้านแรกนะอีกฝั่งนึงนะครับก็จะขายพวกของกินต่างๆนะ มีพวกเบอร์เกอร์ฮอทดอกต่างๆนะครับ มาต่อกันฝั่งนี้นะฮะ อันนี้กันโอ้อันนี้เป็นตู้เก่านะครับทุกคนนี่นะ ตู้เก่านะครับ นี่นะ บางจุดก็อาจจะมีการยังคุมอยู่นะครับเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้เนี่ย ฟ้ามันครึ้มนะครับมีโอกาสที่ฝนตกนะก็เลยอาจจะมีการคุมอยู่นะครับอาจจะไม่เห็นทุกร้านนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสยังไงเนี่ยผมก็อาจจะมา ถ่ายหรือว่ามาซ้ำให้อีกทีนะครับหรือว่ามาดูกันใหม่อีกรอบนึงนะแต่ว่าวันนี้เราเอาที่ได้กันนะตอนไหนเปิดแล้วก็พาทุกคนไปดูกันนะครับตอนนี้เลยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับคือฝนมันเขาเรียกไงฝนเริ่มมาแล้วนะครับหลายๆร้านก็จะเริ่มมีการคุมนะเพื่อการในเรื่องของฝนนะครับทุกคน นี่นะ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ เป็นแนวยุคสมัยก่อนนะเน้นเอาไปประดับบ้านนะครับทุกคนนี่นะ นี่นะครับ มีเป็น มีศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพวกพระนะ ก็มีอยู่ข้างในนะครับแล้วก็เป็นพวกโคมไฟนะครับเป็นกรอบแนวว่า ออกแนววินเทจหน่อยๆนะฮะ นี่นะครับ ส่วนมากเป็นของเก่านะแต่ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ต้องลองมาดูกันนะครับ นี่นะ ใครนะ ร้านนี้ก็ ร้านนี้มีเป็นขายกระเป๋านะเป็นกระเป๋าเดินทางนะครับ เน้นถ้าออกต่างประเทศนะอย่างนี้นะครับ อันนั้นก็ใช่นะ สายชอบวินเทจค่อนข้างถูกใจแน่ๆนะครับเกี่ยวกับพวกนี้นะเพราะว่า สวยงามนะสายวินเทจต้องชอบแน่ๆนะครับ แต่ส่วนราคาเนี่ยไม่แน่ใจว่ายังไงตรงไหนบ้างนะครับ ทุกคน ตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นนาฬิกานะ นี่นะอันนี้เป็นนาฬิกานะครับ ฟอร์ดของเซโก้นะครับ นี่นะ แล้วก็มีโอ้มีเป็นเบาะด้วยนะครับ นี่นะ พากันไปดูจนช้าๆเรื่อยๆนะครับ นี่นะถ้าใครสนใจยังไงก็สามารถมาเดินเที่ยวมาเดินชมหรือซื้อกันได้ที่หน้าตึกแดงนะครับจตุจักรกรุงเทพนะครับทุกคน จะอยู่ด้านหลังจตุจักรเลยนะครับสามารถเดินทางมาได้ด้วยรถไฟฟ้า BTS นะครับลงจตุจักรนะฮะหรือว่า MRT ก็สามารถ นั่งมาได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรอบรูปนะ แนวประดับบ้านนะครับสวยๆก็โอเคอยู่นะ ค่อนข้างใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวกรอบรูปเหมือนกันนะฮะ กรอบรูปสวยๆนะครับเป็น เหมือนหลุยป่ะผมไม่แน่ใจคือภาพเก่านะทุกคนนี่นะเก่าอ่ะ โหดูอ่ะโหอันนี้เป็นแจกัน เป็นแนวแบบว่าพวกน่าจะเป็นที่ใส่เหล้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่คล้ายครับแบบใส่พวกเหล้าปั่นดีหรือพวกน้ำนะสามารถใส่น้ำก็ได้นะพวกนี้นะ แล้วก็เป็นเก้าอี้นะครับ เนี่ยโหโคมไฟพวกนี้ส่วนใหญ่นะที่ผมเคยเห็นเนี่ยเขามักจะเอาไปใช้กันตามโรงแรมนะโคมไฟแต่ว่าอาจจะเล็กกว่านะครับ โอเคอยู่นะ อันนี้ก็มีเป็นรถโมเดลนะครับทุกคนรถโมเดลนะ แล้วก็ เป็นจานนะครับเป็นจานสลัก ลวดลายนะเป็นรูป คนรูปสัตว์นะลวดลายต่างๆสวยอยู่นะ ครับออกแนววินเทจนะครับ โอเคเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นกรอบรูปนะครับสวยๆเลยนะ สายวินเทจอ่ะผมว่าถูกใจแน่ๆนะครับ ยุคเก่ายุคโบราณ ผมว่าต้องยกให้ที่เลยนะจากที่ดูมาคร่าวๆนะครับ ที่นี่จะไม่ได้แบบเป็นของมือสองหรือว่าแปรกระดินเหมือนกับตามคลองถมมันจะไม่ใช่นะไอ้นี่คือเป็นของ สะสมของเก่าเก่าจริงๆครับของเก่าโบราณนะครับ ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยคือมีความสวยในตัวของมันเองนะทุกคน นี่ครับแต่ละชิ้นนะ กรอบรูปต่างๆอันนี้ก็เป็นตัวสลักม้านะทุกคน รูปปั้นนี้นะครับ แว่นส่องทางไกลนะนี่อันนี้นะครับแว่นส่องทางไกลนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นแจกันนะครับแล้วก็เป็นตัวผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาเรียกว่าเป็น ที่ใส่น้ำหรือเปล่านะอันนี้นะแล้วก็อันนี้ก็เป็นในกระปุกนะครับโห เก่า เก่าอยู่นะ มาต่อกันนะครับ กับ พาเที่ยวชมบรรยากาศ ขายของเก่าด้านหน้าตึกแดงนะครับ
ไม่ค่อยได้แล้วยังจะ
อันนี้ก็จะเป็น โทรศัพท์นะโทรศัพท์หยอดเหรียญนะครับ นี่นะ สมัยนี้ตรงนี้ถามว่าจะมีผมว่ามันก็น้อยแล้วนะที่เป็นอย่างนี้นะครับส่วนมากเนี่ยจะเป็นแบบเป็นโทรศัพท์มือถือก็ส่วนมากแล้วนะฮะทุกคน ครับ แล้วก็อันนี้นะ นี่ก็เป็นโทรศัพท์เจ้ากูนะครับวิธีการใช้ก็เหมือนกับที่เคยนั่นนะคือเป็นการจิ้มเข้าไปตามจุดนะแล้วก็บิดนะครับคือหมุนไปตามที่ต้องการนะครับแล้วก็ คุยนะอันนี้เป็นเตารีดสมัยก่อนนะครับ เหมาะสำหรับการเอาไปประดับห้องนะครับประดับบ้านนะครับสำหรับคนที่ค่อนข้างชื่นชอบในของเก่านะครับ โอ้อันนี้วิทยุนะ วิทยุรุ่นเก่านะครับเอาไปประดับสวยๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นพวกหลอดไฟต่างๆนะครับ โอ้นี่เป็นเฟอร์นิเจอร์นะ นี่นะ แล้วก็ ร้านนี้นะครับ ก็จะมีเป็น พวก รูปปั้นต่างๆนะฮะมีรูปช้างนะครับ เนี่ย โอ้นี่ที่ใส่เหล้า คือคลาสสิกนะครับมีเป็นแบบคือ มีตัวที่ใส่เหล้านะแล้วก็แก้วนะครับเป็นแก้วกินเหล้านะนี่นะปันดีต่างๆนะ สี่ใส่ที่สี่แก้วนะครับแล้วก็มีเป็นอันนี้เป็นแจกัน ใส่พวกชานะครับ นี่ก็ใช่นะชาเหมือนกันนะครับ โอ้ ของเก่าเดี๋ยวขอแวะไปดูสักหน่อยนะครับ นี่นะโอ้ ของเล่นชุดเก่าทุกคน กันดั้ม โอ้ เรโทรอ่ะจังเก่าอะครับ โอ้มีกล้องฟิล์ม ของลิโก้นะ นี่นะ โอ้โหเฮ้ย ออมสิน รู้ก่อนจริงโอ้ย อันนี้ กล่องใส่ลูกอมฮอนครับ มีทั้งกระปุกอันนี้ขนาดกลางนะยังไม่ใช่ใหญ่นะใหญ่จะใหญ่กว่านี้นะครับนี่แค่กลางนะก็อันนี้เล็กนะ อันนี้อะไรอะ เป๊ปซี่เหรอเป็นกระปุกนะครับเป๊ปซี่นะทุกคน ข้างๆกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น หุ่น เหมือนคล้ายหุ่นยนต์นะครับ ทำมาจากที่เป็นสังกะสีนะ นี่นะ นี่นะครับ ค่อนข้างจะ เก่าและโบราณมากนะครับทุกคน แต่เรื่องราคาผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าใคร จะสนใจจะมายังไงก็ลองมาสอบถามราคาแล้วก็ลองมาดูกันนะครับว่าเป็นกันบ้างนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า ค่อนข้างเก่าจริงนะฮะ เป็นจอกนะครับเป็นกระจอกแบบตัวเล็กๆนะฮะ เซรามิกนะครับ โอ้โห รถ เก่ามาก ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยผ่านมากันบ้างนะกับรถของเล่นอันนี้นะทุกคนในวัยเยาว์นะครับ ในวัยเยาว์เนี่ยต้องมีคนผ่านกันบ้างแหละกับของเล่นรถคันนี้นะทุกคนนะ เนี่ยอันนี้เหมือนกันนะครับเป็นโทรศัพท์แบบว่า ระบบยุคก่อนเลยนะคือมีการ จิ้มนะครับตามเลขจึงที่ว่าเลข8แล้วก็จิ้มเลข8แล้วก็บิดไปทางขวานะให้สุดถึงชนหรือตัวเหล็กตรงนี้นะเป็น1เลขนะครับแล้วก็บิดไปเรื่อยๆเป็นต้นนะ สมัยก่อนนะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นพวกโอ่งไหต่างๆนะครับเอาไว้ไปประดับที่บ้านนะ รูปปั้นนะครับ ไปประดับเป็นตามฮวงจุ้ยอะไรเงี้ย สวยๆงามก็โอเคอยู่นะทุกคน อันนั้นก็จะเป็นพวกต้นบอนไซพวกต้นไม้ประดับนะครับ สวยๆนะ เรามาดูกันอันนี้สักหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในครับคืออันนี้เนี่ยที่เขามาขายเขาก็จะมี2จุดนะก็คือด้านนอกนะครับตรงนู้นนะที่ผมเดินมาเมื่อกี้ข้างนอกนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นด้านในนะครับ อันนี้ก็จะขายของเก่าของโบราณนะครับเหมือนกันนะ อันนี้ขายพวกตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตายุควินเทจสมัยเก่าของโบราณนะทุกคน โอ้ทุกคน หนังเก่า Toy Story Popeye โอ้ Popeye ทุกคน เวอร์ชันวิดีโอนะ แล้วก็มี โคตรเร็วดีนะครับ The Beat นะ วิดีโอสุดจัดอะ เฮ้ยอันนี้เป็นโปสเตอร์หนังทุกคน โปสเตอร์หนังนะ เฮ้ย อันนั้นผมไม่แน่ใจว่าเป็นลายเซ็นแท้ป่ะนะมีเป็นลายเซ็นสีดำด้วยนะครับตรงนี้นะ วิดีโอนะครับ โอ้เฮ้ย ต่อเวลาหาอดีต โอ้ย สายที่ตามหาพวกของเก่าๆวิดีโอเก่าๆไว้ดูด้วยความหลังเนี่ยผมว่า น่าจะต้องลองมาดูกันนะทุกคน นี่นะ นี่เป็นพวกรูปปั้นต่างๆนะครับ นี่กับสาย สะสมเครื่องรางนะครับก็น่าจะชอบนะพวกพระ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มีเหมือนกันนะครับ มีไฟฉายเก่าด้วยอันนี้ไฟฉายเก่านะ ใช้ถ่านไฟดีนะครับใส่เมื่อก่อนนี้นะ นี่เป็นกระป๋อง นะครับ เมื่อกี้มันเห็นมีราคาด้วย ร้านนี้มีขายเป็นแชมเปญนะครับ ขวดแชมเปญต่างๆนะเมื่อกี้นี้ โอ้โห รถแบทแมน สุดจัดอะทุกคน นี่นะฮะ อันนี้ในตู้นะครับก็มีเป็นพวกของ ยุคสมัยก่อนนะครับทุกคนเป็นพวกของเล่นนะยุค 90 ยุค 80 นะครับมีแล้วโดเรมอนนะฮะ โอ้โหครบ สุดอะ นี่นะ รถไฟ แล้วก็มีขายเป็นพวกแหวนนะครับเป็นแหวนหยกนะ แล้วก็เป็นสร้อยนะครับ โอ้โหไฟไม่สวยแฮะ สายวินเทจความชอบความคลาสสิกเดี๋ยวผมว่า โอเคเลยนะ เป็นความคลาสสิกในตัวมันเองนะครับมียุคให้ความยุคเก่านะแล้วก็มีอันนี้เป็น ตั้งขายนะครับ นี่นะ อันนั้นก็เป็นกรอบรูปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ายุคหลุยหรือเปล่านะนูนะถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ จะเป็นพวกถ้วยกาแฟนะครับ รถโมเดลนะเหมือนกับตกข้างนอกเมื่อกี้นี่เลยนะฮะ โอ้น้องแมวแมวไม่ใช่ นี่เป็นแมวรูปปั้นนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นอันนี้กระเป๋าก่อนอีกก้อนนะครับใส่กล่องก็ไม่ขายด้วยนะ หมวก <laughs> อันนี้มีหมวก แต่ผมมีแล้วผมมีเป็นหมวก KFC นะครับทุกคน โอ้ยไมเคิลแจ็คสัน นี่นะสปินตันนะครับ ชาวโลกสมัยก่อนนะฮะ นี่อันนี้ก็เป็นตัวโมเดลตัวเครื่องพิมพ์ดีดนะครับแล้วก็เป็นโทรศัพท์นะทุกคนเชิงเทียนนะครับให้เบเล่ อันนี้เบเล่นะครับเป็นเครื่องดื่มนะฮะ อันนั้นเป็นหนังสือนะครับอยู่ที่เล่มละ350 บาทนะครับ
ไอ้ก็ใช่มันจะเข้าประปามั้ง ไอ้ทองแท้ ทำเลยมันก็แพง
ร้านนี้ก็ มีขายเป็น รถนะครับรถยุคก่อนนะ โฟล์คสวาเกนนะ รถเก่านะครับไว้ประดับนี่ถือว่าโอเคเลยนะ สวยงามอยู่นะ ใครชอบสะสมพวกรถต่างๆก็ได้ชอบกันนะครับ อันนี้เครื่องอะไรอ่ะบดกาแฟเหรอ ถ้าตามเหมือนเครื่องบดกาแฟเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่คล้ายนะครับคล้ายเครื่องบดกาแฟสมัยก่อนนะ อาจจะเป็นโมเดลรถเหมือนกันนะครับมีเป็นพวกรถ F1 นะครับแล้วก็มีอันนี้เป็นน่าจะเป็นงาหรือเปล่านี่นะ นี่ก็ร้านนี้ก็ขายเป็นรถเหมือนกันนะครับ รถโมเดลนะฮะ นี่ฮะอันนี้จะเป็นพวก รูปปั้นต่างๆนะครับ ธงปลาคาร์ฟนะนี่นะนี่ธงปลาคาร์ฟนะครับ อันนี้ก็ เป็นของต่างๆรูปปั้นนะ นี่โอ้โห นี่คือแค่ภาพก็ทำให้รู้นะครับว่าอันนี้เก่าจริงนะฮะ งานอาร์ตอย่างนี้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าเป็นงาน ยุคเรโทรแน่นอนนะครับวินเทจแน่นอนนะฮะ อันนี้เป็นแผ่นรองเพลนะครับ ใช่ปะ อันนี้แผ่นรองเพลนะครับแผ่นใหญ่นะ อันนี้ขายเป็นเครื่องเสียงนะครับแต่ผมว่าไม่แน่ใจว่าตัวนี้ใช้งานยังไงนะฮะแต่ว่าเครื่องเสียงแน่นอนนะครับตัวใหญ่นะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวล่างนะทุกคน เสื้อผ้ามือสองก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นนะฮะ ประดับสวนสวยๆเลยนะครับหรือว่าจะประดับในบ้านก็ได้นะ แต่ว่าอย่างเงี้ยไปประดับในสวนอะบางอันนำประดับในสวนผมว่า ได้อยู่นะ อันนี้ก็ มีเป็น รูปปั้นนะครับ เจ้าแม่กวนอิมนะแต่ว่า วันนี้เขาน่าจะไม่มานะครับเป็นการปิดร้านนะฮะ อันนี้ขายพระพุทธรูปนะครับ นะ อันนี้ก็จะขายพวกแก้วนะครับ อันนี้แบบสมัยเรโทรเลยนะ แล้วก็แบบว่ามันก็เป็นงานแบบงานของต่างประเทศนะครับ ก็อันนี้เป็นกล้องนะ เป็นกล้อง ยุคสมัยก่อนที่ว่าเป็นใช้เป็นฟิล์มนะครับแต่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้ใช้หลักการยังไงนะครับผมไม่เคยใช้นะแต่ว่าถ้าเป็นตัวแบบพวกนี้จะใช้พวกฟิล์มนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้นะ ร้านรับล้างฟิล์มเนี่ยจะมีอยู่ไหมนะครับแต่ว่าตัวฟิล์มอ่ะตัว ถอดฟิล์มอ่ะน่าจะเริ่มหายากแล้วนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาจะนิยมเป็นพวกไฟล์แล้วก็ไปล้างซะมากกว่านะครับจะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับที่ว่าเป็นอาจเป็นม้วนฟิล์มนะครับตัวที่ม้วนฟิล์มเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะเสียได้บ้างนะครับในเรื่องของรูปนะก็ต้องลุ้นกันกินนะครับตอนเวลา เอาไปล้างรูปนะทุกคนหลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับกับที่การถ่ายรูปด้วยฟิล์มนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะ แต่ว่าตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นฟิล์มหรือเปล่าอ่ะน่าจะเป็นดิจิตอลมั้ง นี่นะ ขวดเหล้าประดับ ตัวเล็กนะครับ ร้านนี้ข้างล่างก็ขายพวกเทปนะ ม้วนเทปต่างๆนะฮะ จานเซรามิกนะครับ ก็นั่นนะ ข้างล่างก็จะเป็นภาพวาดนะครับราคาอยู่ที่300 บาท400 บาทแล้วแต่นะครับ ร้านนี้ก็จะขายเป็นของ เก่านะทุกคนนี่นะฮะรถเหล็กนะครับ รถเหล็กต่างๆกล่องฮอนนะโอ้โหกล่องฮอน นี่นะครับหายากแล้วนะตอนนี้สมัยนี้นะ ตูดนะ ของบางอย่างผมบอกตรงนะว่าพวกผมแล้วเนี่ยให้ผมนึกถึงสมัยก่อนนะครับ ที่เราเคยผ่านกับสิ่งนั้นมันมานะฮะ ทำให้วันวานนึกถึงวันวานด้วยนะครับว่าของที่เราเคยผ่านมาในสมัยก่อนเป็นไงอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นวิทยุนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ายังใช้ได้หรือเปล่านะ แต่ว่าส่วนมากอ่ะ ถ้าคนที่ซ่อมเป็นเนี่ยเขาจะไปซ่อมนะครับเพื่อให้ใช้งานได้แต่กรณีที่ว่าถ้าใช้ไม่ได้แล้วนะแต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยเขาซื้อไปก็เอาไปประดับก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนว ของ ยุคก่อนเช่นเดียวกันนะครับ เป็นของสมัยก่อนนะมีความคลาสสิกสุดๆนะฮะ คลาสสิกมากๆนะเลยนะ โหดูตู้ เก่าจริงเก่ามากอ่ะ นี่เป็นตู้โอ้โห รถ สมัยก่อนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวไข่ตู้ไข่นะฮะสมัยก่อน คือจะมีคนรถแต่ว่าจะใช้อะไรนะแต่ผมเคยไขไข่นะครับ เอาไปไขไข่ถามอะไรคือไปจับ ลุ้นเลขนะครับว่าจะได้ของรางวัลไหมอะไรอย่างนี้นะซึ่งผมเคยหมดไปหลายตังค์มากแล้วก็เกือบไม่ได้เลยนะ เนี่ยถ้าเกิดใครที่แบบอาจจะ อยากย้อนลึกวันวานหรืออะไรในเงี้ยก็มาจัดกันได้นะครับกับตู้ไข่ไข่นะทุกคนไข่ไข่นะ นี่ครับฝั่งนู้นนะครับทุกคนก็จะเป็นฝั่งจากที่ผมว่ามานะ อยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับก็คือข้ามถนนมานะครับอันนี้ผมอยู่เนี่ยก็คืออยู่ด้านหลังนะ เป็นอยู่ติดกับ JJ Outlet นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรละก็สำหรับคลิป การพาเที่ยวชมของเก่าของมือสองที่หน้าตึกแดงก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครมีอะไรมาพูดคุยก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเรื่องความหลังกันนะครับกับของเก่าว่าทุกคนเคยผ่านสิ่งไหนมาบ้างนะครับก็มาคุยกันนะทุกคนไอ้สักดีแล้วกัน นะ เป็นคิดเดี๋ยวนะคิด
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมบางแงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะครับเจ้านาย
เฮ้ยทุกคนผมจะบอกว่า อันเนี้ย ยังซีลอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยหายากนะ จริงๆผมรู้เท่าไหร่เนี่ยแต่ว่า
สวัสดีครับเช้าๆอย่างนี้นะครับพบกับผมได้ที่นี่คลื่นข่าวคุณภาพ
ผมจะบอกเลยว่ากล่องคิดๆอย่างนี้นะมาฟังคิดๆเนี่ย
FM 97 เมกะเฮิรตซ์
เอาฟังคิดๆนะครับทุกคนผมรู้ว่า
กับผมเคยทำตัว เป็นตู้จดหมายที่ดี
หายากแค่ไหนแล้วนะแต่ว่าหายากมากนะที่แบบสภาพแบบว่าซีล
ตู้จดหมายที่ไม่สามารถปฏิเสธ จดหมายแม้แต่ฉบับเดียว
ยังไม่แกะนะทุกคนนี่นะ
และก็จะทยอยส่งข่าวสารนั้นนะครับ
โอเค
มาให้เพื่อนๆวันนี้ก็
มาต่อกัน ก็จะวันนี้แล้วกันนะครับถ้าใครไงก็มาคอมเมนต์คุยกันนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับมาคุยกันนะ โอเคงั้นเดี๋ยวคลิปที่ผมไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ